One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอมอยหอยสังกับตัวโต้เทยไทยจ้า อากาศวันนี้ก็ ห้าหก องศาได้นะคะ โชคดีว่ามีแสงแดดแสงสว่างหน่อยนึง แต่ก็อุ่นนิดนึงอยู่ค่ะ พอดีพาพ่อใหญ่ไปเดินมาเมื่อกี้นะคะเพราะว่าดวงอาทิตย์ทางยุโรปส่วนมากก็คือดวงอาทิตย์อยู่ต่ำๆนะคะ ถ้าอากาศถึง ห้าหก องศาขึ้นไป ถ้ามีแสงสว่างแสงแดดก็ถือว่าอุ่นนิดนึงนะคะ แต่ถ้า ยี่สิบสามสิบ คิดว่าน่าจะอยู่ยากเลยทีเดียว เพราะว่าดวงอาทิตย์ฝั่งทางนี้จ่อโลกมากๆนะคะ ส่วนทางบ้านเราก็ สามสิบ กว่าองศานะคะ เลยเที่ยงเลยบ่ายไปเนาะค่ะ หมดหนาวแล้วมั้งทางอีสานบ้านเรานะคะว่ากันไปกับดินฟ้าอากาศนะคะ หัวฟูหน่อยนึงค่ะ ใส่หมวกเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งตื่นนอน วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็เรื่องของน้องตามคลิปที่แล้วนี่แหละค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราก็ตั้งสติอย่างเดียวแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ เมื่อดวงชะตาเป็นแบบนี้ถึงเวลาต้องเลิกลากัน เราก็พร้อมที่จะเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่าตอนที่เขาเอาลูกติดของเขาลูกติดกับคนไทยมาอยู่ทางเมืองนอกด้วยนี่แหละค่ะ ปัญหาก็อาจจะเริ่มเกิดเริ่มสะสมมาเรื่อยๆนี่คืออีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ การที่จะลูกตัวเองมาเราก็ต้องถามความรู้สึกแฟนต้องปรึกษาต้องหันหน้าคุยกันเป็นมั่นเป็นเหมาะก่อนว่าลูกฉันมาจะเป็นแบบนี้แบบนี้เธอรักฉันเธอรักลูกฉันด้วยไหมอะไรยังไงต้องถามกันละเอียดยิบนะคะ ตอนที่ลูกเราอยู่ทางเมืองไทย แม่เขาเองนี่แหละเขาก็ออกไปทำงานเขาก็ทยอยส่งให้ลูกด้วยไปเรียนหนังสือไปอะไรด้วยอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะคะ ว่าส่วนตัวเองมีงานทำแล้วได้ส่งเองแล้ว ถ้าทั้งเราก็อาศัยแฟนด้วย แฟนของเราก็ทั้ง ทำงานแล้วก็ต้อง เราก็ต้องช่วยเหลือลูกด้วยมันก็จะลำบากไปอีกแบบหนึ่งแต่โชคดีว่าเรา รีบกระตือรือร้นเรียนด้วยฝึกงานด้วยหางานทำด้วย เร่งมือเร่งนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเรามีภาระนะคะถ้าพวกที่ไม่มีภาระไม่มีลูกมีเต้าอะไรมันก็ว่าไปอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนที่ลูกมานี่แหละค่ะเขาบอกว่าความสัมพันธ์อะไรเอ่ยความตะขัดตะขวงใจกันนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับลูกด้วยอะไรด้วยนี่แหละค่ะก็เลยทำให้เขามีปัญหากันสะสมมานะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเรามาอยู่กับแฟนเอาหลายคนเหมือนกันเพื่อนตัวตัวเองนะคะที่มี ฝรั่งของเขาเองมีลูกติดเอ่ยกว่าจะเข้ากันได้ปัญหาลูกเลี้ยง แม่เลี้ยงอะไรอย่างนี้กว่าจะเข้ากันได้กับเด็กฝรั่งฝรั่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ แต่การที่สาวไทยของเรามีลูกติดกับคนไทยอยู่ทางเมืองไทยบางคนมีสองมีสามแต่ถ้าแฟนเราใจดีคุยกันเข้าใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการหันหน้าคุยกันทุกเรื่องนี้แหละค่ะคือทางออกที่ดีที่สุดค่อยๆคุยกันไปตาม step step ฉันจะลูกฉันมานะจะแบบไหนแบบไหน แต่ตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็คือเราก็ทำมาหากินของเราไป ตอนที่แฟนจะเข้ามาคุยนู่นแหละค่ะค่อยนัดแนะกันทนงทนายอะไรเข้ามาคุยนะคะ ตอนนี้แฟนของน้องคนนี้ก็ให้อยู่บ้าน ไปก่อนนะคะบ้านที่เขาซื้อนี่แหละค่ะ ซื้อเช่าหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เขาอยากจะได้ห้องเล็กๆสักห้องอพาร์ตเมนต์เล็กๆเขาขอจากแฟนเขาถ้าจะให้หย่ากันจริงๆเราก็ภาวนาด้วยขอให้ได้เถอะค่ะจะได้ออกไปทำมาหากินจะได้สบายใจถ้าอยู่บ้านขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านของเขาอยู่เราก็เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเราก็ไม่สบายใจหรือว่าจะโศกเศร้าเสียใจอยู่ตลอดหรือเปล่าถ้าคนใจไม่แข็งพอหรือว่าคนที่ทำใจ ไม่ได้อย่างรวดเร็วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะวันเวลาเท่านั้นจะเยียวยาทุกอย่างเองก็ค่อยไปตามสเต็ปของมันแต่ช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงที่เวลาที่เราเสียใจนี่แหละค่ะ สิบปีที่อยู่กันมานะครับกว่าจะมานั่งทบทวนนู่นนี่นั่นนะคะหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างแต่ถ้าเราโฟกัสเดินไปข้างหน้าอะไรเกิดขึ้นก็ช่างหัวมันที่ผ่านมาก็คือผ่านไปเป็นประสบการณ์แล้วกันสิ่งที่ดีก็ถือว่าดีสิ่งที่ไม่ดีเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเราเพื่อเรา จะได้ระวังตัวระวังในการใช้ชีวิตกันต่อไปในวันข้างหน้านะคะ เมื่อกี้ก็ไปข้างนอกมาก็ไปเจอพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะที่ร้านอาหารก็ขายของนะคะ เป็นไอ้ซุ้มขายของนะคะ เขาถามอยู่พอคุยกันเรื่องไปเที่ยวและก็เรื่องเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยแต่เขาก็ถาม โตโต้นะคะว่าแฟนเคยมีลูกมีเมียมาก่อนไหม เขาน่ะเคยมีแฟนเก่ามาก่อนนะครับแต่ก็เป็นแบบนี้แต่คือว่าแฟนโตโต้เองก็เป็นเหมือนกันเป็นเกย์เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่าแต่เพื่อนของแกหลายคนนะคะห้าหกคนในเมืองนี้แหละค่ะลูกติดสองลูกติดสามตอนนี้ก็เลิกลากับเมียไป ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็อยู่กับพ่อไปจันทร์ถึงพฤหัสก็อยู่กับแม่ไปก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฝรั่งเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กเรื่องเพศเขาเปิดเผยแล้วก็ ลูกเต้าเขาก็ถือว่ายอมรับกันได้นะคะ แต่ถ้าโตโต้เองกับพ่อใหญ่หรือว่าพ่อใหญ่มีลูกติดหนึ่งสอง ต่างๆหลากหลายอย่างมันก็อาจจะยากไปกว่านี้อาจจะมีปัญหากันได้นะคะกว่าลูกเขาจะมาเข้ากับเราไหมการไปเที่ยวกับเรากับพ่อเขาเวลาเขามาหาพ่อเขามันก็จะเป็นปัญหาแต่โชคดีของ โตโต้เองว่าแฟนโตโต้ไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเราจะไปไหนแบ่งสรรปันส่วน เราก็ไปได้สองตายายเราก็ไปกันนะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจนะคะทางบ้านโตโต้เองก็เหมือนกันญาติญาตินู่นแหละค่ะก็มีว่ามาเหมือนกันเพราะว่าหนึ่ง ตอนนี้โตโต้มีทั้ง แฟนเพจนะคะถ้าใครอยากจะดูรูปการท่องเที่ยวหรือว่าคลิปสวยๆงามๆอีกช่องทางหนึ่งก็ฝากด้วยนะคะ โตก็ชื่อนี้เลยค่ะชื่อเดียวกับ YouTube นี่แหละค่ะเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์แฟนเพจนะคะใน Facebook search เข้าไปได้เลยกดติดตามได้เลยนะคะถ้าใครอยากเห็นรูปสวยๆโตโต้ก็จะ ทยอยลงไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากกว่าสำหรับใน เพจนะคะแต่สำหรับ YouTube ก็ ใครที่ติดตามมาแต่ก่อนก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะเรื่องการใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนชีวิตเมียฝรั่งปัญหาต่างๆเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราก็มาถ่ายทอดตามประสบการณ์ของเราหรือว่าได้ยินมาจากเพื่อนฝูงจากน้องนุ่งจาก ปัญหาต่างๆที่เรารับรู้ที่เราเห็นมาถ่ายทอดให้ฟังแล้วก็น้องๆนุ่งๆมาดามขึ้นใหม่กำลังเดินสายฝอหรือกำลังหาผัวฝรั่งก็จะได้ เป็นแนวทางเป็นแนวคิดนะคะมาใช้ชีวิตที่นี่นะคะมาดามทางเมืองไทยก็อีกแบบหนึ่งมาดามเมืองนอกก็อีกแบบหนึ่งแต่เรามีผัวมีสามีฝรั่งเราก็อยากจะเห็นเมืองนอกเมืองนาสักครั้งแต่ก่อนจะมาใช้ชีวิตอยู่กับสามีตัวเองหรือตัดสินใจมาอยู่เมืองนอกโตโต้อยากให้ทุกคน มาเที่ยวดูก่อนนะคะ สองเดือนเดือนหนึ่งสามเดือนอะไรก็ว่ากันไปเที่ยวไปเที่ยวมาสักสองสามรอบก่อนจะได้ดูว่าแฟนเราเป็นยังไงลองมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาดูซิแต่การที่แฟนเราไปหาเราปีละครั้งบางครั้งมันก็อย่างว่าแหละครับเวลามัน ระยะสั้นกว่าจะรู้ใจรู้อะไรกันตอนที่เรามาเที่ยวหาเขาเดือนสองเดือนสามเดือนเราก็ยังได้อ่านเกมเขาบ้างไม่ว่าการเป็นการอยู่การเงินการทองหลากหลายอย่างเราก็รู้ขึ้นมาบ้างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรื่องที่โตโต้เองโชคดีว่าไม่มี แฟนไม่มีลูกติดก็ถือว่าดีไปเราแบ่งสรรปันเวลาไปกันเพราะว่าแฟนตอนนี้ก็เกษียณแล้วนะคะบางคนก็ไม่เข้าใจว่ามีแต่กินแต่เที่ยวอย่างเดียวไม่ห่วงพ่อแม่ไม่ห่วงเมืองไทยนู่นนี่นั่นก็ว่ากัน โตโต้ก็ได้ยินมาหลากหลายอย่างมันแต่ แนวคิดของคนอื่นความคิดของคนอื่นจะไปห้ามปากคนมันก็ไม่ได้นะครับคนเรามันนานาจิตตังคนรักคนชอบเรามีคนเกลียดเรามีมันก็ธรรมดาของปุถุชนนะคะเราจะไปห้ามความคิดคนนู้นให้คนแห่มารักเราหมดเป็นล้านคน มันไม่ได้ค่ะเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครก็พอสำหรับการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาจากช่องทางทาง TikTok เอ่ยหลากหลายช่องทางก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้โตโต้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็จะได้ เห็นกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะมีเรื่องราวอะไรก็จะถ่ายทอดให้กันเห็นให้กันดูได้ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างผสมผสานกันไป จะไม่ได้เบื่อกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้ มาดามหรือว่าน้องนุ่งต่างๆมาดามใหม่มาดามเก่าสายฝอทุกทุกคนนะคะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่เราก็พร้อมที่จะยืนหยัดสู้กับมันพร้อมที่จะเดิน ปัญหาต่างๆมันก็เพิ่มมันมาเป็นภูมิคุ้มกันให้เราให้เราก้าวไปสู่วันข้างหน้าด้วยความแข็งแกร่งนะคะ แต่จิตใจของคนมันก็ธรรมดานะคะมันก็ต้องมีหวั่นไหวมีร้องห่มร้องไห้มีเสียใจมีดีใจ เข้าใจอยู่ค่ะแต่ถ้าวันหนึ่งเราผ่านมาผ่านเรื่องร้ายๆผ่านนู่นผ่านนี่มา เราก็มองย้อนหลังไปเราก็รู้ว่าโอ้แต่ก่อนเราก็เคยผ่านแย่กว่านี้มาก็เยอะนะเรื่องแค่นี้ทำไมเป็นแบบนี้เรื่องแค่นี้เราจะมายอมแพ้ก็ไม่ได้นะเรายังหายใจอยู่ อย่างน้องนุ่งทางเบลเยียมนี่ก็เหมือนกันอย่างน้อยเราก็อยู่เพื่อลูกสู้เพื่อลูกเราก็มีงานมีการทำอยู่นะคะทางเมืองนอกเมืองนามันก็ได้รายได้กว่าทางบ้านเราอย่างน้อยเราก็ได้ไปจุนเจือ หลากหลายอย่างนะคะทางเมืองไทยเรานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆกันต่อไปนะคะจะเกิดปัญหาอะไรเราก็ถือว่าถ้าเราตั้งสติรับกับมันนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันเวลานี่แหละค่ะจะนำพาเรื่องราวดีๆมาหาเราเองจากที่เราเจอเรื่องแย่ๆนะคะเราต้องคิดอย่างนั้นนะคะคิดบวกเข้าไว้เนาะค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ